ค่ะกลับมาในช่วงนี้นะคะ เดี๋ยวเราไปติดตามนักล่าฝัน True AF12 กันใกล้เปิดบ้านแล้วล่ะค่ะ
ครับ
ตอนนี้เขาก็เริ่มเดินสายแนะนำตัวกันค่ะ นับถอยหลังรอวันเข้าสู่การแข่งขันสำหรับรายการ Reality True Academy Fantasia Season 12 เปลี่ยนความฝันให้กลายเป็นจริง ตามธรรมเนียมนะคะ ก่อนที่จะเข้าบ้านเนี่ยน้องๆทั้ง 12 คนได้แก่แพร V1 โฟกัส V2 โจ๊กเกอร์ V3 เบนซ์หญิงนะคะ V4 พลอยสาย V5 เมย์ V6
อ่ะมากันที่ V7 นะครับก็คือมาริวครับ V8 จูนครับ V9 เนี่ยเป็นเบนซ์แต่ว่าเป็นผู้ชายนะครับ V10 เป็นโบ๊ทครับ V11 ชาโอ แล้วก็คนสุดท้ายครับ Max V12 ครับ ตอนนี้ก็ได้เดินทางไปแนะนำตัวกับผู้สนับสนุนหลักนะครับ True Move H พร้อมทั้งรับ brief นะครับจากพี่ๆทีมงานเรียนรู้แอปพลิเคชันต่างๆไม่ว่าจะเป็น True Music AF12 Selfie in House ครับรวมถึง True Smart Home แอปพลิเคชันที่พัฒนาขึ้นมาให้ใช้ในบ้านปีนี้เป็นปีแรกครับ
สวัสดีครับ พวกเรา True Academy Fantasia Season 12 ค่ะ ค่ะสำหรับวันนี้นะคะเราก็มาอยู่กันที่บริษัท True Corporation ค่ะ วันนี้เรามาทำอะไรกันบ้างคะพี่โจ๊กเกอร์
ครับวันนี้เราก็มาเรียนรู้แอปพลิเคชันใหม่ๆ ที่พวกเราจะได้ใช้กันภายในบ้านนะครับ มีแอปพลิเคชันอะไรบ้างเอ่ย
แอปพลิเคชันแรกนะครับ True Music นะครับให้เราได้ฟังเพลงนะฮะทั้งออฟไลน์ออนไลน์กันได้เลยนะครับ
อีกอันหนึ่งน่าสนใจมาก ๆ ก็คือ AF12 Selfie in House Application ค่ะ ก็คือเป็นแอปพลิเคชันที่เราสามารถอัปโหลดรูปตัวเองได้ ถ่ายรูปเซลฟี่กันเลย ถ่ายวิดีโอก็ได้ ใช่ แล้วก็อัปโหลดให้แฟน ๆ ได้เห็นกันสด ๆ เลยค่ะ
อีกอย่างหนึ่งก็เป็น True Smart Home นะครับ ซึ่งเราสามารถสั่งเปิดปิดเครื่องใช้ไฟฟ้าภายในบ้านนะครับ โดยผ่านทางแอปพลิเคชัน True Smart Home นะครับ ก็เป็นไงอันนี้เจ๋งมากไฮโซมาก
ขอฝากอีกเรื่องหนึ่งแล้วกันนะครับสำหรับใครที่อยากติดตามพวกเรานะครับ ตอนนี้เร็วๆนี้นะครับจะสามารถติดตามพวกเราได้นะครับ ทาง Facebook ของพวกเราทั้ง 12 คนเลยครับผมเป็นเฟซใหม่ที่เปิดเป็น Official ขึ้นมาเลยครับ
ขอบคุณ True Move H มาก ๆ นะคะ ที่มอบสิ่งดี ๆ ใหม่ ๆ ให้พวกเราเสมอนะคะ อย่าลืมนะคะ True Move H 4G 3G Wi-Fi เน็ตบนมือถือแรงสุดครอบคลุมสุดทั่วประเทศไทย 77 จังหวัดเลยค่ะ ขอบคุณค่ะ
เป็นไงเป๊ะจริงๆนะครับ
ใช่แล้วเดี๋ยวรอติดตามปีนี้ต้องบอกมีอะไรใหม่ๆเยอะแยะมากมายนะคะจะมีการอัปเดตนะคะทางโซเชียลกันด้วยถือเป็นปีแรกเลยค่ะ
ครับ